ระเบิดหัวครับพี่น้อง ถือว่าเป็นสัญญาณดีแล้วครับแนวนี้โอ้ย ต้นแน่นครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศของช่อง YouTube ของคนเอามันทันสมัยทางช่อง YouTube ค้อหวานสตูดิโอครับ แฟนเพจ Facebook ผู้จัดการหน้าชาแนลนะฮะ บรรยากาศของไร่มันสำปะหลังครับ ถือว่าเป็นสัญญาณดีของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เนื่องจากว่าปีนี้ครับตลอดระยะเวลาเกือบทั้งปี ตามที่ผมติดตามศึกษาข้อมูล ปีนี้มันสำปะหลังมีราคาค่อนข้างที่จะคงที่คงเส้นคงวา บ่ปรับขึ้นหรือปรับลงมากจนเกินไปครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ครับ ฤดูที่กำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจากมันสำปะหลัง ราคามันสำปะหลังก็ยังคงที่ โดยที่โรงแป้งเพิ่นซื้ออยู่ที่เชื้อแป้ง 30% ขึ้นไป ทางโรงงานเพิ่นซื้ออยู่ที่ 3 บาท 60 สตางค์ แต่ว่าต่ำสุดครับ มันที่มีเชื้อแป้ง 25% ขึ้นไป ทางโรงแป้งเพิ่นรับซื้ออยู่ที่ 2 บาท 85 สตางค์ อันนี้อ้างอิงจากโรงแป้งที่เสิงสางนครราชสีมาหรือโคราชนะครับ อันนี้คือราคามันสำปะหลังในช่วงนี้นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมัน ก็ถือว่าเฮาเดินทางมากำลังฮอด 80 ถึง 90% ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการที่เฮาได้เฮ็ด
ว้าว
ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการที่เฮาได้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามทฤษฎีของผู้ปลูกที่เคยเฮ็ดแล้วก็ได้ผลผลิตมาเป็นระยะเวลาหลายปีครับ ในช่วงนี้เดินทางมาฮอด 80% จังได๋ครับ เฮาใส่ปุ๋ยขั้นตอนสุดท้าย นั่นคือการระเบิดหัวมัน แล้วก็ฆ่าหญ้า ฆ่าวัชพืช กำจัดวัชพืชในรอบสุดท้าย หลังจากนี้ไปนะครับ ก็รอระยะเวลาให้มันมีอายุครบ 8 เดือนขึ้นไป หรือว่ารอให้เชื้อแป้งถึง 30% เพื่อที่จะได้ราคาสูงเพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่ง ถ้าเชื้อแป้งดี น้ำหนักมันก็ดีครับพี่น้อง ถือว่าเฮาเดินทางมาฮอด 80% ของการทำมันสำปะหลังก็ว่าได้นะฮะ บ่อยากเว้าไปถึงว่า 90 ถึง 100% ครับ เหลือขั้นตอนในการเก็บหรือการเก็บผลผลิตไปขายแค่นั้นเองครับ ส่วนขั้นตอนการบำรุงรักษาถือว่าได้สิ้นสุดลงแล้วนะฮะ ในตอนนี้ครับ ส่วนแปลงที่ผมพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่ในขณะนี้ครับ มื้อนี้เป็นมันสายพันธุ์ระยองก้านแดงนะฮะ ซึ่งตามปกติแล้วก็ให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีพอสมควร จากประสบการณ์การทำมันนะครับ จากประสบการณ์การปลูกมันมาในระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ามันระยองบ่แม่นขี้ๆ แล้วครับพี่น้อง บ่แม่นขี้ๆ <laughs> ให้ผลผลิตดีพอสมควร ทั้งนั้นและก็ทั้งนี้นะครับ มันต้องเบิ่งที่ขั้นตอนการปลูก การเตรียมแปลง แล้วก็ขั้นตอนการใส่ปุ๋ย การกำจัดวัชพืช บ่ว่าปลูกคือกันจะได้คือกันครับ มันขึ้นอยู่กับเทคนิคและวิธีการ เฮ็ดหยังก็ตามซ่างครับ เฮาต้องอิงวิธีการ อิงเทคนิค แต่ว่าถ้าเฮาบ่มีวิธีการหรือบ่มีเทคนิค สิ่งสำคัญสิ่งที่ดีครับ ลอกเลียนแบบคนที่เพิ่นเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จ มาเป็นแบบอย่าง เฮาบ่ต้องคิดค้นเองครับ ไปถามเพิ่น ไปสอบถาม ไปหาข้อมูลจากผู้รู้ในการปลูกมันสำปะหลัง ผมคือกันครับ ต้องไปสอบถาม ต้องไปพูดคุยกับผู้เพิ่นมีทักษะ เบิ่งแล้วเพิ่นเฮ็ดมัน โอ้ ไฮ่นี่ มันเพิ่นคือหัวใหญ่แท้ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด ใส่ปุ๋ยสูตรใด เวลาใดที่เพิ่นกำจัดหญ้า เวลาใดที่เพิ่นใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมัน ผมก็ไปศึกษาจากพี่จากน้อง ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับ เพิ่นให้ความรู้ให้วิชามา อันนี้คือเทคนิคในการทำมัน ถ้าเฮาอยากประสบความสำเร็จ โดยที่เฮาเริ่มต้นใหม่ เฮาก็ต้องไปสอบถามผู้รู้ หรือศึกษาจากข้อมูลทางช่อง YouTube ค้อหวานสตูดิโอนี่ก็ได้คือกันเด้อครับพี่น้องเด้อ มันที่มีอายุ 6 เดือนนะฮะ จะมีหัวใหญ่ขนาดใด แล้วมีลักษณะจั่งใดแน่ ไปเบิ่งไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ ไปกันเลยครับ
เฮ้ย ครับผม เอาเจ้าผู้สาวเจ้า เย้ ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว สุดยอด เฮ้ย เฮ้ย เอาเจ้าผู้สาว
ระเบิดหัวครับพี่น้อง ถือว่าเป็นสัญญาณดีแล้วครับแนวนี้ โอ้ย ต้นแน่นครับ อู้ จีโร่พี่น้อง โอ้ย มันก็ไข่แล้วครับ คะแนนนี่เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ย นี่แหละครับ โอ้โห เห็นแล้วชื่นใจเลยครับ มันระยองก้านแดงครับ อายุครบ 6 เดือน มื้อนี้พอดีครับ ชนขวบ 6 เดือนนะฮะ โอ้ย หัวค่อนข้างที่จะดกครับพี่น้องครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มันบ่เน่านำนะฮะ อย่าปาก อย่าปาก คือ ถ้าได้ขนาดนี้เบิดไฮ่นะครับพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดดอก <laughs> คือสิพอหนี้พอสินอยู่ดอกครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชม ก็อย่าลืมครับ ขั้นตอนเทคนิควิธีการในการทำมันสำปะหลัง ถ้าเฮาเฮ็ดมาแล้วนะฮะ ได้ผลผลิตดี ได้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่า เฮาก็หายเหนื่อย <laughs> หายเหนื่อยจากการประกอบอาชีพครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเฮาเฮ็ดแล้ว มันตรงจุดตอบโจทย์ ก็ถือว่าเฮาประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ขั้นตอนการปลูกมันสำปะหลังนั้นนะครับ มีเทคนิค มีวิธีการดีๆ ผมได้แชร์ ได้แบ่งปัน ให้พี่น้องได้เบิ่งทางช่อง YouTube ค้อหวานสตูดิโอ แฟนเพจ Facebook ผู้จัดการนา Channel สำหรับวันนี้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละครับ มันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองก้านแดง อายุ 6 เดือนพอดีพอดีครับพี่น้อง มาเบิ่งมาชมแล้วครับ เป็นตาดีใจนำเจ้าของอยู่ดอกครับ เพราะว่ามันบ่เน่าแปลงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็มีหัวค่อนข้างที่จะดกพอสมควรครับพี่น้องครับ โอ้ย เป็นตาออนซอนอยู่เนาะ นี่แหละครับ มันสายพันธุ์ระยองก้านแดงนะฮะ อายุได้ 6 เดือนพอดีพอดีครับ มื้อนี้มาถอนเบิ่ง คันเป็นจั่งซี้นะครับ เบิดทั้งแปลง ก็คือสิมีแฮงในการประกอบอาชีพในการปลูกมันอยู่ดอกครับ สำหรับพี่น้องเฮาชาวเกษตรกรนะครับ มันสายพันธุ์ระยอง 72 นะครับ หัวดก แต่ว่าความยาวอาจจะบ่เท่าใด ความอ้วนหรือความใหญ่ของหัวมันนะครับ ก็ต้องรอเวลาอีกก่อนเฮาสิมาขุดมาก่น ต้องให้ได้ 8 ถึง 10 เดือนพู้นล่ะครับ จั่งสิได้ผลผลิตเต็มที่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจะเชื้อแป้งดีนะฮะ พอเชื้อแป้งดี เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ราคามันก็สูงตามไปนำครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ทางโรงแป้งเสิงสางนครราชสีมา 30 เปอร์เซ็นต์นะครับ เชื้อแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เพิ่นซื้ออยู่ที่ 3 บาท 60 สตางค์ ส่วนต่ำสุดนะครับ เชื้อแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เพิ่นซื้ออยู่ที่ 2 บาท 85 สตางค์นะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมทางช่องยูทูบค้อหวานสตูดิโอ ทุกขั้นตอนนะครับ ผมได้ลงเริ่มต้นตั้งแต่ 3 เทคนิคการยกร่องขั้นเทพนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง สองสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนที่จะปลูกมันสำปะหลัง พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมในช่องเฮาได้ครับ เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเด้อนะครับ ในการประกอบทุกวิชาอาชีพ เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าม่วนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แสดงความคิดเห็นนะครับ เข้ามาพูดมาคุยกันทางช่องยูทูบค้อหวานสตูดิโอ ฝากพี่น้องซอยไลค์ ซอยแชร์ ซอยดัน และก็ซอยติดตามแหน่เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สำบายดี สวัสดีครับ